องค์ประกอบของโปรแกรมตาราง โดยหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็แล้วแต่นะครับ องค์ประกอบหลักๆมันก็จะคล้ายๆกันแต่ มันจะต่างเฉพาะเวอร์ชันที่เป็น 2021 ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของตอนนี้นะครับมันมีจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือในจุดที่เป็น ใกล้ๆกับ เมนู 14 นี่ครับมันจะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับหน้าจอนี้นะครับหน้าสไลด์นี้นะครับ ส่วนประกอบต่างๆให้ไปจำภาพนี้ไว้ดีๆนะครับ นะให้ไปจำภาพที่อาจารย์ขึ้นแช่ไว้ตรงนี้นะครับ ในรายวิชาการประยุกต์โปรแกรมตารางนะครับ ลองเอาใบงานมานะครับเอาใบงานมาทบทวนแล้วก็เอาภาพนี้ ขึ้นมาประกอบนะครับ ภาพนี้นะ แล้วก็ไปหา ตั้งแต่1ถึง19เนี่ยครับ ว่ามันคืออะไรเอาไว้ทำอะไรนะครับ ถ้าเราทบทวนตรงนี้นะครับเอาเป็นว่า19ตัวคุณจำได้สัก10ตัวนี่ครับ คุณอาจจะในรายวิชาของการประยุกต์โปรแกรมตารางงานนะครับคุณอาจจะมีคะแนน มากกว่า6คะแนน นะครับ เพราะว่า ภาพหรือว่าสไลด์ที่ค้างไว้อยู่ตรงนี้นะครับ มีอยู่ในข้อสอบประมาณ 5-6 ข้อนะครับ เฉพาะหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับดังนั้นให้ไปทบทวนนะเดียนะนุ่นนะส่วนคนที่ไม่ได้เข้ามาก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเอาเป็นว่าในรายของอาจารย์ผมจะบอกจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับอ่ะทีนี้ พอที่จะกลับไปทบทวนเองได้เนาะในหน้านี้นะครับเอาใบงานมาดูใครทำใบงานหายแล้วอยากให้ผมส่งไปใหม่ก็ทักมานะครับ ทีนี้ ตรงนี้เรื่องของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนะครับผมอยากให้ไปดูฟังก์ชันที่เป็น เครื่องหมายตรงนี้ เอาแบบง่ายๆนะเอาแบบง่ายๆ easy easy มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าน้อยกว่า ตารางนี้เลย นะครับ เหมือนกับอาจารย์พิเศษสอนพวกเราคาบที่แล้ว นะครับ ตัวนี้ได้ เห็นไหม ทันไหมครับ2สไลด์นะครับแนวข้อสอบ นะครับได้ประมาณ8ข้อแล้วนะครับเชื่อว่ารายวิชาของอาจารย์คุณก็อาจจะ ไม่ต้องไปอ่านอะไรมากมายแล้วนะครับคุณทำช้อยของอาจารย์3ข้อใช่ไหม3ข้อเสร็จปุ๊บ แนวข้อสอบผมอาจจะให้เยอะกว่าข้อสอบนะครับ แนวข้อสอบอาจจะได้เยอะกว่าข้อสอบ ดังนั้น ทวนอีกครั้ง3ช้อยแรกนะครับ ที่ผมให้ทำ คุณสามารถที่จะลองเข้ามาทำอีกรอบก็ได้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมให้นะครับ เข้ามาทำบ่อยๆบ่อยๆนะครับจากวันนี้ถึงวันที่15 3ข้อนั้นก็จะช่วยคะแนนคุณได้เยอะอยู่นะครับดีไม่ดีได้3ข้อเต็มนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาดูที่เครื่องมือตรงนี้นะครับที่ค้างอยู่ที่หน้าจอตรงนี้มากกว่าเท่ากับนะครับน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับอย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ สไลด์พวกนี้ นี่หน้านี้ นะครับผมเน้นหน้านี้เลยนะครับรายวิชานี้เน้นหน้านี้ ขอย้ำเน้นหน้านี้ ไปดูตั้งแต่หมายเลขที่1จนถึงหมายเลข19มานะครับหน้านี้เลยนะครับแล้วไปดู ว่า แต่ละหมายเลขเขาเรียกว่าอะไรมีหน้าที่ทำอะไร นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมายเลข1เนี่ยครับหมายเลข1อยู่ตรงไหนนี่ ดูตรงลูกศรนะถ้า19คือแถบข้างบนผมให้ดูอีกรอบนึงก่อน เวลาดูรูปนะครับดูลูกศรว่ามันชี้ตรงไหนนะดูลูกศรว่ามันชี้ตรงไหน จะเสร็จแล้ว ตั้งใจจะมาบอก3ตัวแค่นี้แหละ คุณดูตัวนี้ครับตัวนี้นี่เห็นไหมครับนี่คือตัวที่19ใช่ไหมที่อาจารย์ชี้นี่ครับตัวที่19นะครับ เนี่ยตัวที่19ริบบอนนะครับตัวที่19ตรงนี้ มันเรียกว่าอะไรส่วนตัวที่1คือตรงนี้ นะครับ รวมทั้งหมด19ตัวนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับเย็นนี้หรือว่าหลังจาก ที่อาจารย์ ปิดห้องแล้วคุณก็ไปทบทวนเลยแล้วก็ รอรายวิชาอื่นนะครับส่วนรายวิชาผมคุณแทบจะไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วนะครับทำตามที่ผมบอกข้อสอบ10ข้อเนี่ยคุณผมการันตีได้เลยอย่างน้อยๆได้6ข้อขึ้นครับ นะเพราะนั้นมันจะไปเพิ่มคะแนนในการสอบของพวกเราได้อีกเยอะนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายแล้วนะครับที่สำคัญคุณก็ได้ทำข้อสอบได้ด้วยนะครับแล้วก็คุณก็ได้ความรู้กลับไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้เวลาที่ โควิดมันหมดนะครับคุณก็เอากลับมาใช้ได้อีกนะครับ อ่ะ3หน้า3สไลด์3ตัว ที่ให้ดูและ1สิ่งที่ให้ทำ นะครับ2คนนี้มีใครมีคำถามไหม มีไหมครับ
คาบบ่ายค่ะ
คาบบ่ายที่เรียนกับผมใช่ไหม คาบบ่ายที่เรียนกับผม
ใช่ค่ะ
ถ้าสะดวกเข้าก็เข้าครับ แต่ถ้าไม่สะดวกผมก็จะอัดคลิปแล้วก็ ส่งไอ้แนวข้อสอบของคาบบ่าย นะครับแต่ถ้าใครสมมุติว่าเฮ้ย ส่งมาแล้วอยากถามอาจารย์คุณก็เข้ามาแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ เข้ามาแป๊บหนึ่งก็ได้หรือจะเข้ามาประมาณนี้ครับ เข้ามาเช็คชื่อแล้วก็ ถามอาจารย์หรือว่า ถ้าไม่เข้า มันก็จะเป็นอีกผลหนึ่งนะครับถ้าไม่เข้า ถามว่าแนวข้อสอบได้ไหมได้แต่คุณถามผมไม่ได้แล้ว นะครับถามสดๆไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเห็นสดๆนะ เหมือนกับวันนี้เอิญไม่ได้เข้าเอิญก็จะไม่รู้ในตัวนี้ นะครับ เอาเป็นว่ารอบบ่าย ใครที่ไม่ติดภารกิจอะไร เข้าดีกว่าครับและเข้าไม่เกินผมจะใช้เวลาไม่เกิน15นาทีช่วงบ่าย นะครับไม่เกิน15นาที นะครับ ช่วงเช้า มีใครมีคำถามไหม สัปดาห์สุดท้ายไม่อยากเน้นหนักนะครับหลังจากสอบมา ค่อยเต็มนะครับเต็มคาบเต็มชั่วโมงแล้วกันนะครับ แต่ ก่อนสอบกลางภาคเนี่ยซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วอาจารย์ไม่อยากเน้นความซีเรียสให้พวกเรามากนะครับ นุ่นมีคำถามไหม3สไลด์กับ1สิ่งที่ผมให้ทำวันนี้พอที่จะเป็นแนวทางในการสอบสำหรับเราไหมในรายวิชานี้ กลับไปทบทวนนะนุ่นนะ ถ้านุ่น1ลิงก์ที่อาจารย์ให้นะครับวันนี้ ทำ2รอบ3รอบ4รอบให้มันได้3ข้อ อย่างน้อยๆถ้าคุณทำ5ครั้ง3ข้อสัก4ครั้งใช่ไหม3ข้อเต็ม3ข้อเต็มบ่อยๆนะครับ แล้วไปทบทวนสไลด์ที่อาจารย์ให้3สไลด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวที่เป็นหน้าต่างของ Excel นะครับตัวที่เป็น Area พื้นที่การทำงานตรงนี้ครับ Area Data นะครับ มันมีความจุ หรือว่าปริมาณเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็ไปทบทวนอีกรอบหนึ่ง เนาะลองกดลองสร้างหรือว่าลองเสิร์ชเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ว่าไอ้ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรถ้าใครที่บอกว่าหนังสือนี่หาไม่ค่อยเจอเลยนะครับคุณเสิร์ชเข้าไปใน Google ก็ได้ครับในสิ่งที่อาจารย์ถามคุณ ผ่านสไลด์3สไลด์เมื่อกี้นะครับ มีไหมนุ่นมีไหมมีคำถามไหมนุ่น ไม่มี โอเค เดี๋ยวถ้าไม่มี มีไหมเดียมีอีกไหม สรุปคือช่วงบ่ายอาจารย์ขาเข้าหรือไม่เข้าคะคำตอบคือเข้าปกติค่ะแต่ถ้าเข้ามาแล้วอาจจะอยู่ไม่นานเพราะว่าอาจจะใช้แค่บอกแนวทางข้อสอบ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ถ้าไม่มีคำถามปิดห้องนะ
ค่ะ
โอเค โอเคตั้งใจนะครับตั้งใจไปทำนะในสิ่งที่อาจารย์บอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ